เมย์ไหนไฟแรงเฟร่อภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้จาก GTH ที่กระแสมาแรงไม่แพ้ชื่อเรื่อง และกำลังโดนใจวัยรุ่นอย่างมากมายในขณะนี้ ด้วยเนื้อเรื่องที่ชวนขำบวกกับนักแสดงที่ชวนกรี๊ด
ผมชอบปันปันน้องเขาดูน่ารักน่ารักมากๆ
อยากมีไฟ เอาไปช็อตแม่ เดี๋ยวช็อตนะ
ชอบแบงค์ค่ะ
เรื่องแรกของเขาไม่คิดว่าเขาทำได้ดีขนาดนี้
แค่แกยิ้มอ่ะก็น่ารักจะแย่อยู่แล้ว
ชอบพี่ต่อค่ะอยากให้ที่โรงเรียนมีงี้บ้าง
กาวนี่แบบโอ๊ย
สบายสบายสบาย และด้วยความฮิตนี้เองที่ทำให้มีคนร่วมสร้างกระแสส่งต่อความสนุกกันมากมายทั้งแบบภาพนิ่ง และภาพเคลื่อนไหว เรียกได้ว่าแดนซ์กันสนุกเฟร่อไปเลย และตอนนี้เมย์ไหนไฟแรงเฟร่อก็กำลังออกเดินทางไปสร้างความสนุกให้กับประเทศเพื่อนบ้านของเราอีกมากมาย แม้ว่าหนังเรื่องนี้จะมีหน้าหนังที่ดูเป็นหนังเอาใจวัยรุ่นเพียงกลุ่มเดียวจนผู้ใหญ่วัยทำงานหลายคนคิดว่า นี่อาจไม่ใช่หนังของเขา
ภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายครับเราสองคน
ไม่ไปดูครับ
ผมไม่ชอบหนังตัวอย่างที่ออกมาผมผมมีความรู้สึกว่าผมคิดว่ามันน่าจะเป็นหนังอวกาศ
ไม่ชอบชื่อด้วย ไม่ชอบไฟฟ้าด้วย
ชอบอะไรบ้างปะ
ไม่ชอบอะไรสักอย่างเลย
ผมจะบอกเพื่อนเลยว่าเรื่องนี้ผมจะไปดู เสียตังค์ภายหลังคือไม่ดูรอบสื่อด้วยซ้ำ
ได้ตรวจสื่อมาก็เลยไปดู เกลียดตัวเองที่แม่งสึกชอบสนุกชิบหาย
ที่มันเป็นหนังสนุกดี คนข้างๆผมบางคนที่ก็เป็นผู้ใหญ่สี่สิบกว่านี่เขาก็หัวเราะ
ดูแล้วจะแบบคลายเครียดอายุลดไปหลายปีเลยค่ะ
มันจะต้องมีมุมหนึ่งของหนังอะที่ทำให้คุณแอบยิ้มแล้วก็กลับไปนึกถึงเพื่อนเก่าๆ
มันมีอะไรแฝงอยู่ในนั้นเยอะมากค่ะมันทำให้เรานึกถึงความหลัง
โดยอายุแล้วน่าจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เนอะแต่แปลกมากที่รู้สึกแบบ happy มากกับการดูอะ
แต่จนถึงวันนี้วันที่หนังเข้าฉายมาแล้วกว่าหนึ่งสัปดาห์จากเสียงชื่นชมและการบอกต่อที่ดีก็พิสูจน์ได้ว่าหนังเรื่องนี้สนุกถูกใจผู้ชมทุกเพศทุกวัยจริงๆ
ไหนเยี่ยมเยี่ยม
และสิ่งที่ทำให้ใครต่อใครรู้สึกอินกับหนังเรื่องนี้คงเป็นเพราะประเด็นที่หนังพูดถึงสามารถเรียกความรู้สึกและอารมณ์ร่วมจากทุกคนที่เคยผ่านชีวิตในโรงเรียนมัธยมได้ไม่ยากไม่ว่าจะเป็นเรื่องฐานันดรของเด็กประเภทต่างๆในโรงเรียน
ตรงกับตัวเองค่ะเพราะว่าตอนอยู่ม.ปลายก็เป็นคนไร้ตัวตน
น่าจะประมาณเด็กเนินมั้งค่ะ
แต่หนูเป็นลีดไม่ใช่หรอ
การแอบชอบรุ่นพี่ตัวท็อปสุดฮอตประจำโรงเรียน
พี่เล่นกีฬาอะไรอย่างนี้เราก็แบบไปนั่งติดขอบสนามกรี๊ดโอ้ยชอบ
ใครชอบรุ่นพี่อะไรก็จะแบบไปดึงรูปออกมา
น้องเมย์ไหน
รูปมันจะหลุดเหรอคะ
การแอบรักเพื่อนสนิท
จี้หัวใจเรามากเลยแต่ละเรื่องที่แบบแอบส่งจดหมายวาดรูป
เคยแอบชอบเพื่อนคนหนึ่งที่เขาวาดการ์ตูนแล้วเคยรู้สึกว่าโอ้ยอินมาก
หรือแม้แต่การทำให้ใครต่อใครนึกถึงช่วงเวลาแสนสนุกของการเชียร์ในงานกีฬาสี
สามสี่รถตุ๊กตุ๊ก รถตุ๊กตุ๊ก
สงสัยจะอินมากนะครับเนี่ย และอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์สำคัญที่ทำให้หนังเรื่องนี้มีเสน่ห์โดนใจทั้งเด็กและผู้ใหญ่ก็คือ part แอนิเมชันที่ปรากฏอยู่ในหนัง
หนังไทยก้าวขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งแล้วเนาะที่แอนิเมชันแบบว่ามันมีการพัฒนา
ทำได้เหมือนแบบการ์ตูนญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับน่ารักมาก
ดูแล้วมันก็แบบอินตามไปด้วยสนุกเหมือนเราอ่านการ์ตูนเล่มหนึ่งอะครับ
ซึ่งในครั้งนี้ GTH ได้ทุ่มทุนและทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อให้ภาพที่ออกมาดูเจ๋งที่สุดและมีสไตล์เป็นของตัวเองในแบบที่ไม่เคยเห็นในหนังไทยเรื่องไหนมาก่อนซึ่งแอนิเมชันที่คุณเห็นในหนังแม้เพียงช่วงสั้นๆไม่กี่นาทีแต่ทีมงานต้องใช้เวลาทำนานหลายเดือน แต่เมื่อเห็นผลตอบรับที่คนดูชื่นชอบและเสียงหัวเราะที่คนดูมอบให้ก็คุ้มค่าคุ้มกับเวลาและความทุ่มเทของคนทำงานทุกคนและวันนี้เมไหนไฟแรงเฟร่อก็พร้อมที่จะมอบความบันเทิงและเดินหน้าเพื่อพิสูจน์ตัวเองต่อไปว่าหนังไทยเรื่องนี้จะทำให้คนไทยได้มีความสุขกันอย่างทั่วหน้า
หนังจีนเป็นหนังที่คนทุกกลุ่มมาดูได้
อยากแนะนำให้ไปดูกันมากๆเลยว่ามันสนุกจริงๆไม่เคยดูอะไรแล้วแบบหัวเราะผมหัวเราะจนทุกคนหันมามองครับ
ถ้าวันนี้เราเรากำลังเครียดอยู่กับอะไรก็ตามหนังเรื่องนี้ช่วยได้จริงๆค่ะ
เพราะทุกกำลังใจที่มอบให้เรานี่เองที่ทำให้ เมไหนไฟแรงพุ่งมุ่งสู่ แปดสิบ ล้าน